ข่าวข่าวทุกคนได้รู้ข่าว จึงเร่งรีบเร่งรุดมาเพื่อที่จะมางานบวชของเจ้ายอดในวันนี้
แม่ ยอดแต่งตัวถูกใจแม่หรือเปล่าครับ
ยอด
สวัสดีจ้ะป้า
หวัดดีจ้ะลูกขอบใจพวกเองมากนะ
อ้าว
จ้า
ที่มางานบวชของพ่อนาคยอด
ได้บวชพระแล้วนะจ้าป้าจ๋า
เดี๋ยวพี่คุณหานณรงค์เขาคงมาแล้วมั้ง ยอด
ครับแม่
วันนี้ ลูกของแม่ใส่ชุดพระนาคสีขาว ดูดีที่สุดในลูก
จริงนะครับแม่
ตั้งใจบวชนะลูกนะ เองจะบวชให้แม่สักกี่วันแม่ก็ไม่ว่า แล้วก็ที่สำคัญ แม่ก็ไม่ค่อยมีตังค์สักเท่าไหร่
ป้า
พ่อคุณหานณรงค์ก็ให้เงินแค่พอจัดงาน นี่
ป้า
อะไร
แล้วแล้วหาหมอทำขวัญมาหรือเปล่าเนี่ย
หมอทำขวัญนะกูโทรไปตามมาแล้ว
อ้าว
เขาบอกว่าเขาจะมาช่วยเห็นพ่อนาคนะไม่ค่อยมีตังค์ ป่านนี้เดินทางถึงไหนแล้วไม่รู้
ก็ใช่อะสิแม่จะถึงเวลาไปบวชอยู่แล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่ามาทางรถหรือทางเรือ ถ้ามาทางรถคงพอจะรอด
ถ้ามาทางเรือ
แต่ถ้ามาทางเรือน่าจะจมน้ำไปแล้ว
พูดตายแล้ว
สวยจะล้น
โอ๊ยน่าจะมาแล้วล่ะ
ไม่ค้นเอามาจากไหน แม่ช่างสวยบาดใจ สวยกว่าใคร ในผืนธานิน สวยเหลือเกินคนหัว
มาแต่เสียงอยู่ไหนวะนะ
สวยไปทั้งสิ้นดูเอ้ยหยุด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 เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ อยากบอกว่ารักแต่จนยิ่งหนักฐานะทางบ้าน ของเกรองเท้า เราต่างกัน
ร้องไม่ได้มันก็ไม่ต้องร้อง
ร้องสนัก
อะไรอ่ะ
นักร้องแย่เลย
น้า
ฮะอุ้ย
สวัสดีครับ
ตัวอะไรเนี่ย
หมอครับ
หมอจ๋า
อย่าเรียกหมอจ๋าเดี๋ยวหมาจ่อครับ
อุ้ย ตายแล้วสามคนเนี่ย
ฮะ
คนไหนเป็นคน
อ้าวคนหมดครับแม่ครัวรีบ
คนหมด
นี่
นั่นอะไรนะ
นี่ยายจุกแกยังไม่ตายแกติดไฟกระพริบที่ปากเลยเหรอ
เอ้ยนี่นั่นนั่นอะไร
ครับผม
ที่ปากมันอะไรเล็บ
ฟันฟัน
เล็บขบเหรอ
ฟันครับ
เฮ้ยฟันเหรอ ได้ตังค์เยอะๆมึงรีบไปดัดเลย
อ่ะ ปากดีกูกลับ
ไอ้ยา
งอนงอน
ช่วยก่อนช่วยก่อน
ช่วยเหรอ
จ้า
นี่นี่
นาคยากจน
นี่งานอะไรครับเนี่ย
งานบวช
เป็นหมอครับเป็นหมอ
มาตั้งใครเนี่ยสองคนนะใครนะ
เมียกับลูกครับ
โอ๊ย ตายตาย รูปร่างเนาะ
ขอโทษครับเมียผมเมียผมดูดมาไม่พอเม็ด
จ้ะ โอ้ยนี่หมอขึ้นมาได้เลยขึ้นมาได้เลยจ้า
อะไร ขึ้นเลยเหรอ
ขึ้นเลย
ขึ้นตรงไหนอะ
ตรงไหนก็ได้มึงรีบขึ้นมาเลย
สี ไอ้พวก ไม่ช่วยแม่กูเลยสีสีขึ้นเลย
นี่
เดี๋ยวก่อน กูถอดฟันก่อน
โอ๊ยตายตาย
เสียงเสียงแย่คนนั้นบอกว้ายว้ายว้ายอยู่ตรงไหนวะ
ไอ้จริงๆมึงใส่กับมึงถอดมึงเหมือนกันเลยนะ
เฮ้ยขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ มานี่มานี่แป๊บหนึ่งรอรอหมอแป๊บหนึ่ง
เธอ นู่นไปทางโน้นไปทางโน้น
หมอจะรวบรัดเลยนะ วันนี้หมอรีบหมอต้องไปเก็บตังค์ในกระทงอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะ
เขาให้ทุเรียนทอดกูมาทุเรียนทอดกูหายไปไหนเนี่ย
ไหนอะ สภาพมึงไม่น่าแดกทุเรียนทอดเลย อยู่นี่มาทางนี้มาทางนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ใครเนี่ย
หมอ
สวยเหลือเกิน
หวัดดีจ้ะหมอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้ะ
ครับผมมาช่วยงานครับ
มาช่วยฟรีเหรอจ๊ะ
ขำทำเพื่อ
เอ่อช่วยฟรีครับ
จ้ะ
ช่วยฟรี
ขอบใจมากนะโห
อุ้ยมากันเยอะแยะไข่มั้งเนี่ย
โอ้โหถ้าจะบอกชื่อแล้ว
สาวๆ
อุ้ย
ก็บอกไม่ถูกอ่ะ
นางฟ้านางสวรรค์มาช่วยงานบวช
สวยทั้งนั้นเลย
สวัสดีจ้า
หน้าประจำคณะนี้เนาะสี่ปีมีหน
ทำไมอะ
ปากดีนะมึงอ่ะ
ป้าจ๋าหมอดัดฟันมาด้วย
ไม่ต้องพูด
หมอจ๋า
อะไรอ่ะ
อย่าดัดฟันเลยจ้า
ทำไมอ่ะ
ไปดัดสันดานเถอะ
นี่ถ้ากูถีบเขาตกน้ำเขาจะเคืองกูไหมเนี่ย
เอ้ย
เครื่องสิ
เขาแก่แล้ว
แหมรูปร่างหน้ารอปลาสวายนะมึงเนี่ย
หมอ มามาแล้วก็อย่าช้าเลยทำพิธีเลยเถอะจ้ะ
จ้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ทำเลย
เออ
พี่ หนูหิวข้าว
นี่ใจเย็นผัดกะเพราผัดกะเพรากินให้ได้เลย
ฮะ
ผัดกะเพราใส่กล่องกินให้ได้เลยเผ็ดยังเหี้ย แต่ก็อร่อยอร่อย
แดก แดกก็ไม่ได้ ผัดมาตั้งแต่เที่ยงถึงกูบูดพอดี
หมูหมู
หมอ
หนูลุก
เปรี้ยว
หมอ
ครับผมกูจะฟังใครดีเนี่ย
เอาไป
เดี๋ยวฟังก่อน
ครับผม
เมียท้องใหญ่ขนาดนี้ยังเอามาอีกเหรอ
ไม่ได้ท้องมันไม่ได้ขี้
ว้าย
ไม่ได้ขี้เออ
ตอนนี้หาคนแดกอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะเออ
ยอด นี่หมอขวัญจริงปะเนี่ยดูว่าหมอผีเธอ ใส่ผ้าองค์เบลเลอร์เลย
หมอขวัญจ้า
ขยับขยับ
เหยียบให้หมอหน่อยลูก
หมอจะนั่ง แป๊บหนึ่ง เส
อะไรพี่
นั่งหลังพี่เลย
นั่งหลังเลยเหรอ
จ้ะ
จริงเหรอ
จริงจ้ะ
โอ้ยเฮียเอ้ยก็ไม่บอกกูตั้งนาน
นั่งเลยจ้ะ โอ๊ยอีเต อีเต
อะไรของมึงเนี่ย
นั่งขนบขนบ
คะแนน
ขนบ
เมื่อกี้มึงบอกนั่งหลัง
มึงคนที่ไหนเนี่ยมึงไม่รู้เนี่ย
ฮะ
คนที่ไหน
ยโสธร นั่งไหนนะ
มีสียโสธรด้วย นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้
นั่งตรงนี้
เนอะ
นั่งหน้าเลยใช่ไหม
เออ
นั่งหน้าเลยนะ
นั่งหน้าเลย
โอ้ยเฮียเอ้ยก็ไม่บอก
สี สี สี
พี่อะไรอีกแล้ว
เหยียบไปหน่อย
ทำไม
ดูแล้วของมึงใหญ่กว่าของกูอีก โอ้โหไม่เคยสบายใจเลย
พี่ก็
เร็ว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 
ค่ะพี่
<coughs> เดี๋ยวหมอจะทำลายขวัญแล้วนะ
ทำขวัญ
จ้ะ มีค่าคำนวณไหมเนี่ย
เออ มีครับ สิบสองบาทครับ
สิบสองบาทเนาะ
ใช่ครับ
เออดีแล้วหมอจะรวบรัดแล้วนะ เดี๋ยวไม่ได้พ้นเที่ยงคืนตลบยิ่งเล่งอยู่ <coughs> เดี๋ยว หมอจะท่องนะโมแล้วนะ นะ โม
พ่อ
ฮะ
พ่อเป่าโป่งให้หนูหน่อย อยากเล่นโป่งอะแม่
หนู
อย่ากวนพ่อเขาสิลูกพ่อ
ไม่เอาอะอยากเล่นโป่งอะ
อยากเล่นโป่งอยากเล่นโป่งอ่ะพ่อนาคเป่าให้หน่อยเออ
พ่อก็ทำขวัญ เออ
พ่อนาคไม่ว่างครับ
ทำไมอ่ะ
เป่าไม่ไหว
พ่อ
รู้มากนะเราเนี่ย
พ่อเป่าให้ลูกมาหน่อยเถอะ
พ่อเป่าหน่อย
เออ
พ่อตามใจพ่อรักหนู
ไปลูก
นะ
อ่ะ
หนูน่ารักนะลูก
ทำพิธีต่อเลย
เอาครับ
เออ
นะโม
เอาครับ
ตัสสะภะ
โป่งหมดแล้วอ่ะพ่อเป่าหน่อย
ขออนุญาตแป๊บนึงจ้า
โป่งหมดอีกแล้วพ่อ
พ่อเป่าหน่อย
พ่อโป่งหมดเป่าให้ลูกหน่อย ขี้เหี้ยอะไรแล้วมึงดูดกู
อุ้ยใครตดเนี่ย แป๊บหนึ่งหน้ามืด
โป่งอ่ะ
เป่าไม่ค่อยดีพีรยาช่วยเป่าหน่อย
ยังไงล่ะพี่ เอ้า
ใช่สิเธอไม่รักเราแล้วนี่
พี่ระดา พี่ระยาช่วงนี้เป่าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ดูดได้ พอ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  เออให้ลูกมันเล่นไป
อ่ะ พอฮะเป่าโป่งให้หนูแล้ว
อ่ะ
เขาครับเขาครับ
น่า
นะโ
เล่นกับเพื่อนเลย
รัก
ม ตัสสะ
พ่อ โป่งหมดแล้วอ่ะพ่อเป่าหน่อย
ขอโทษนะจ๊ะ รอหมอแป๊บหนึ่ง
ได้ครับ
หมดแล้วเป่าหน่อย
เออลิเกรีบสมองหมอเบอร์แล้ว
เอาเออ เออเออพี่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  พี่สุดยอดมาก ติดนิ้วอีกพี่เอานิ้วออกก่อนเอานิ้วออก โอ้โหไม่เคยทำให้กูสบายใจเลย อาลูก
พ่อวัดโป่งให้
พ่อปะปก
แตกแล้ว
แตกแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อซื้อใหม่ให้ลูก
ไม่ไม่เป็นไรหนูซื้อมาเยอะพ่อเป่าเลย
โอ้โห หน้าเหี้ย ซื้อมาเป็นแผงเลย ไม่ต้อง
หนูชอบอ่ะ
เออเอางี้แล้วกันเดี๋ยวหมอจะชุมนุมเทวดาแล้วกันเนาะ
พอแล้วลูกพอแล้ว อ่ะ
รวบรัดแล้วกัน
อ่ะพี่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ
พี่พี่ลูกเป็นอะไรอะพี่ พี่ อะไร
ภูมิภูมิใจเย็น พุทธังลงธรรมังลงสังฆังลงลง ลงซะลงซะ ลง ลงซะ
อะ
ไอสัตว์แค้นมานาน
เป็นไงมั่ง
ถามหน่อยแกแกเคืองอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ กูไม่ได้เคืองมึง
แล้วอะไร
ดูปากนัชชานะคะ
ยังไงฮะ
ไอ้หน้าเฮีย
โอ้ย
ไปไปกองอยู่ตรงนู้น
ครับพ่อ
เป็นไรไม่เป็นไรลูก
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสามจบสักเคกาเมจารุเปกิติรัต
โอ้ย
ตั้งแต่ไม่อยู่เนี่ยเริ่มสักคอแล้วนะมึงเนี่ย
หายเป็นปิดทิ้ง
พ่อ
เป็นไงอะไร
เมื่อกี้รถดูดซ่วมผ่านเหรอ
ใคร
ไม่ใช่ดูดซ่วมลูกปาก
อะไรอะ
ปากพ่อเอง
อ๋อเหรอ
เออ
นึกว่ารถขี่ผ่าน
เออ สักเค กาเมจารูเปคิสิรัตเต ลงมาลงมาลงมา เอ๊ะ โอ้โอ้ โอ้ โอ้อีเฮียนี่มาเต็มองค์เลย โอ้โห โอ้โห
ไม่เป็นไรแม่หนังเหนียว
โอ้ย โอ้ย โอ้ยสีไม่เป็นอะไรเนาะ
แหว
อ่ะพ่อนาคจ๋า
ครับ
หมอกลับแล้วจ้าเฮ้ยเดี๋ยว โอ้ยเป็นทั้งบ้าน
พี่ของขึ้น
ฮะ
ของขึ้น
ของขึ้น พ่อนาคเอ๋ย ฟังหมอให้ดีๆ
ครับ
ระหว่างบุญคุณแม่กับบุญคุณลูกอันไหนใหญ่กว่ากันฟังหมอ แม่นี้ มีบุญคุณอันใหญ่หลวงหล่อยหลีเขาเล่าให้ฟัง แม่ เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลัง เมื่อยังนอนเป
เด ดาบโดน อะไรพี่
ไม่ต้องร้อง
จริงเหรอ
ลิ้นไก่ก็สั้นเสือกร้องอีกตัดลิ้นตัวเองเอาอย่างนี้ดีกว่าแห่เข้าโบสถ์แห่เข้าโบสถ์เลยดีกว่ารวบรัดรวบรัด
ยังไงพี่ ไปเลยนะ อ่ะไป
โอ้
อ่ะช่วยกันพระคุณเอ้ย
ปัง
โอ้
นางรำจ๋ารำรำตรงนี้ก่อนแต่อย่าเพิ่งรีบไป
ย ใครมีมะกรูด
มาแลกมะเขือ
ใครมีมะเขือ
มาแลกมะนาว
โห
เอ๊ะอาลำลูกลำ
โอ้ พ่อนางรำโคตรสวยเลย ขอสักคนได้ไหม
อย่าไปเลย
ไปจ้าเขาโบสถ์จ้า
ไอ้ยอด พี่มาบวชเองนะไอ้ยอด
ไปเว้ยนางลำนางลำไปไป ลำยาวลำยาว
ไอ้ยอดพี่มาบวชเองนะไอ้ยอด